นะคะรวมถึงครอบครัว Pasangyasorn ของเรา ซึ่งเป็นที่มานะคะของการตั้งชื่อบริษัท Pasangyasorn ซึ่งหลายๆท่านนะคะอาจจะทราบแล้ว แต่อาจจะมีบางท่านที่ยังไม่ทราบ ดิฉันขอพูดถึงที่มาของบริษัทอันเป็นความภูมิใจของพวกเราอีกครั้งหนึ่ง และเพื่อไขข้อข้องใจนะคะว่าทำไมเราถึงต้องมาบวงสรวงณสถานที่แห่งนี้นะคะ ป้าสั่งคือพระนามที่พวกเราในครอบครัวใช้เรียกพระนามของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินมหาราช และย่าสอนคือพระนามเดิมของพระราพระราชินีหอกลางย่าสอนอัครมเหสีในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งครอบครัวของเรานะคะได้ใช้เป็นคำย่อในการเรียกพระนามของท่านทั้งสองมาตลอด เราจึงได้นำพระนามของทั้งสองพระองค์มาตั้งชื่อบริษัท Pasangyasorn เพื่อความเป็นสิริมงคล และแสดงถึงความเคารพยิ่งที่มีต่อท่านตลอดเวลา และยังสื่อให้คนไทยนะคะได้รู้ถึงความสัมพันธ์ของคนไทยและจีนที่มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานค่ะ และวันนี้ก็พิเศษมากๆนะคะ ได้รับเกียรติโดยพราหมณ์ฉัตรชัยเช่นเคยนะคะ พราหมณ์ฉัตรชัยทองสวัสดิ์ในการทำพิธีบวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ และที่สำคัญมากๆนะคะ ได้รับเกียรติจากพระเดชพระคุณพระพรหมมังคลาจารย์ หรือหลวงพ่อเจ้าคุณธงชัย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการทำพิธีครั้งนี้นะคะ และได้รับเกียรติจากพระครูประหลัดพระครูประหลัดกิตติตวิริโย หรือว่าพระอาจารย์โตเจ้าอาวาสวัดพระบาทปางแฟน ให้เกียรติมาทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ และที่สำคัญลืมไม่ได้นะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน แล้วก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่มาเป็นสักขีพยาน และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำงานในครั้งนี้ ให้ราบรื่นไม่มีอุปสรรคค่ะ ขณะนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ เราจะขอเริ่มต้นพิธีการ ก่อนอื่นนุ่นขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรนิรัตติศัย กัลย์จาฤกนะคะ แล้วก็ น้องแคทกับน้องฝ้ายนะคะ มาเชิญเทียนนะคะชนวนแล้วก็ผ่าน ค่ะ ขอกราบนมัสการนิมนต์นะคะ พระเดชพระคุณพระพรหมมังคลาจารย์หรือหลวงพ่อเจ้าคุณธงชัย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามนะคะ ขึ้นมาจุดเทียนมหามงคลค่ะ พร้อมทั้งประพรมน้ำพระพุทธมนต์และโปรยดอกไม้เงินดอกไม้ทองนะคะ
พุทโธ อนุตติยโน ธัมโม โลกุตโต วะโล โอ ละโต จา นัง อนุภาเวนะสัพพะทุกขา อุปัตตวา อันตรายาจา วินาศเม นตุ พุทธังเทวานังชัยมังคลังธัมมังเทวานังชัยมังคลังสัพพะโสจีภวันตุโน ในขณะนี้พระเดชพระคุณ เทียนมหามงคล จุดเทียนมหามงคลจน ทดสอบ
ค่ะขณะนี้นะคะหลวงพ่อเจ้าคุณธงชัยก็ได้ เจิมป้ายบริษัทนะคะดราเมจิกบริษัทป้าสั่งย่าสอนแล้วก็บริษัทสวัสดีวิชั่นนะคะสำหรับบริษัททั้งสามนี้นะคะจะประกอบกิจการใดๆนะคะเดี๋ยวไว้ ในลำดับต่อไปนะคะค่อยได้มาอธิบายให้ทุกท่านทราบนะคะในงานต่อๆไปนะคะ
ทดสอบ ต่อด้วย ออกมา ต่อด้วยเพลงโปรยข้าวตอกดอกไม้
ค่ะก็ ขอกราบนมัสการท่านนิมนต์นั่งประจำที่นะคะและลำดับต่อไปนะคะก็ขอกราบ ขอนมัสการนิมนต์นะคะพระอาจารย์โตเจ้าอาวาสวัดพระบาทปางแฟนนะคะจุดเทียนบูชาฤกษ์สี่เล่มนะคะ
ไม่ใช่สี่เล่ม
ค่ะ สี่เล่มนะคะที่มณฑลพิธี
สเพชนา
หักลิ้นช้างก่อนนะคะ
พระหูชนา ธรรมรักษา
และลำดับต่อไปนะคะที่มณฑลพิธีเรือนพยอมค่ะ
เมตตาจิตตัง อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พระบารมีประทานมา อิติปิโสวิเสเส อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโส
ค่ะก็ ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์โตนะคะประจำที่นะคะ
อิโสตังพุทธปิติอิ
ค่ะและต่อไปนะคะขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรนิรัติศัย กัญจาลึกประธานที่ปรึกษาบริษัท Pasangyasorn นะคะขึ้นจุดธูปเทียนณกระบะเครื่องทองหน้ามณฑลพิธีเพื่อความเป็นมงคลกับการดำเนินงานของลูกชายทั้งสองนะคะ พี่ตาน่าจะต้องยืนอยู่ตลอด
อาโอนะโมพุทธายะอิทัทโย โอนายังวิยะหิงสาวิยะทักสิวิยะทาสาวิยะอิทิโยพุทธสะมานีมะอิสวาโหม องค์บรมครูสถิต
จากนั้นนะคะก็ขอเชิญคุณคหบดีกัญจาลึกผู้จัดละครจุดธูปเทียนณมณฑลพิธีละครเรื่องหักลิ้นช้างค่ะ และขอเชิญคุณระลึกเลิกกัญจาลึกผู้จัดละครและผู้กำกับ
อิติปิโสวิเสเส
จุดเทียนณมณฑลพิธีละครเรื่องเรือนพยอมค่ะ
อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธ อิโสตังพุทธปิติอิ แค่นี้ครับแค่นี้แล้วก็ทางนู้น ทางเรือนพยอม ครับรับเลย แค่นี้ครับ
สำหรับคุณเตอร์คหบดีกัญจาลึกนะคะก็เป็นผู้จัดละครแล้วก็เป็นลูกชายคนโตของพี่ตานะคะส่วนคุณระลึกเลิกก็เป็นทั้งผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับนะคะเป็นลูกชายคนเล็กของพี่ตาค่ะค่ะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะจะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะคะขึ้นมาจุดเทียนนวหรคุณนะคะเรียกได้ว่าเป็นคุณของพระพุทธเจ้าเก้าประการเพื่อความเป็นสิริมงคลจำนวนสิบแปดท่านนะคะเรื่องละเก้าท่านขอเริ่มต้นด้วยเรื่องหักลิ้นช้างก่อนนะคะขอเรียนเชิญพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรนะคะท่านเป็นผู้ประพันธ์นะคะบทละครเรื่องหักลิ้นช้างนะคะ ขอเรียนเชิญท่านด้านหน้าที่มณฑลพิธีหักลิ้นช้างเลยค่ะ จุดเทียนด้านบนสุดได้เลยค่ะ
เล่มเล่มเดียวเก้าท่าน
ขอบพระคุณค่ะและต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณแม่ปุญญนุชแซ่เฮงผู้ก่อตั้งสำนักปฏิบัติธรรมนิพุนินวังน้ำเขียวค่ะ ที่มณฑลพิธีด้านเรือนพยอมเลยค่ะ ค่ะคุณแม่ปุญญนุชนะคะก็เป็นผู้สนับสนุนนะคะพวกเราปาสังยาสอนในทุกๆด้านเลยนะคะสนับสนุนด้วยดีมาตลอดแล้วก็หลายๆคนนะคะที่อยู่ปาสังยาสอนก็เป็นลูกศิษย์นะคะได้ไปปฏิบัติธรรมนะคะที่สถานปฏิบัติธรรมของท่านอย่างเป็นประจำนะคะ
เล่มเดียวนะครับท่านละหนึ่งเล่มสิบแปดท่านเชิญนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะและลำดับต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญคุณพลชยะเมธานะคะผู้กำกับการแสดงในเรื่องหักลิ้นช้างค่ะ ก็คุณสโนวี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นมือขวาของพี่ตั๊กนะคะประกบคู่กันกับน้องเตอร์และลึกเลอร์นะคะเป็นมือซ้ายมือขวาในการกำกับการแสดงนะคะของพี่ตานิรัติศัยกัญจาลึกนะคะ ขอบคุณค่ะและลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณต้อยเอ็กเนอร์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถานีโทรทัศน์มายาชาแนลและนิตยสารมายาชาแนลค่ะเชิญที่หน้ามณฑลพิธีเรือนพยอมค่ะ ก็พี่ต้อยนะคะก็เป็นพี่ที่น่ารักของน้องๆนะคะแล้วก็เพิ่งได้ให้กำลังใจนะคะกับทีมงานป้าสั่งย่าสอนนะคะด้วยการมอบรางวัลเรตติ้งละครเรตติ้งอันดับหนึ่งนะคะมายาอวอร์ดเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมานะคะก็เรียกได้ว่าสร้างกำลังใจให้กับทีมงานป้าสั่งย่าสอนเป็นอย่างมากค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณธนงศักดิ์มโนธรรมรักษากรรมการผู้จัดการบริษัท เจ เอส พี Property จำกัดมหาชน ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ด้วยนะคะที่สามเพ็งสองแห่งนี้นะคะให้พวกเราได้มาทำพิธีบวงสรวงกันแล้วก็สนับสนุนในการถ่ายละคร
นะโมนมัสก อิสดานปุรีกรลุ่มเหลือเสียนติโรโร ด้วยลุงจิตของเราข้าพเจ้าแสนจะปลื้มเปรมปราโมทมโนสรณจำนงแห่งบรมกษัตริย์อติวงศ์เรืองเดชท้าวไทยเทเวศตุสาข้าพเจ้าขอเชิญพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศด้วยเทพเทวาผู้สูงสุดเป็นปริวงศ์ของพระองค์จักรวาลได้เสด็จสู่สถานพิธีเปิดกล้องหนังเรือนพยอมหักลิ้นช้าง ณ กาลบัดนี้เถิด ชนะ ชนะชัย ลังสุวรรณราช ในเบื้องต้นจะขออัญเชิญพระราชหฤทัยขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่จารึกลิขิตไว้ ในพระวิหารน้อยที่วัดอรุณราชวรารามขออนุญาตองค์ครู พระเถรุเถระโดยเฉพาะท่านเจ้าคุณธงชัยผมขออนุญาตอ่าน พระราชหฤทัยขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่นำมาจากวัดอรุณที่ ในพระวิหารน้อย เออ ตัวพ่อ ชื่อว่า ยา ตา ทนทุกยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดิน ให้เป็นพุทธบูชา แด่ศาสนา สมณะ อาโค ดม ให้ยืนยงคงทวนห้าพันปี สมณะพราหมณ์ปฏิบัติให้พอ สม เจริญสมถะวิปัสสนา พอชื่นชม ถวายองค์ล อาจพระศาสดา คิดพอ ชาติของเราคงอยู่ คู่พระศาสนา พุทธศาสตร์อยู่ยง คู่ กษัตรา พระศาสดา ฝากไว้ให้คู่ กัน องค์ครูเรียนถวายท้ายเชิดจีน ด้วยเดชะพระบารมี องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้เสด็จสู่มณฑลสถานในพิธีเปิดกล้อง เรือน หักลิ้นช้างและเรือนพยอมโดยมีพระเดชพระคุณทั้งสองรูปเป็นที่เคารพรักแก่ท่าน ศาส นิรัติศา สรา นิรัติศัย หรือว่าครูตะที่เรารู้จักกันนะครับพร้อมด้วย ผู้แสดงผู้ประพันธ์ผู้กำกับการแสดงทุก นี้ ไหวด้วยความเคารพ เจ้าหน้าที่แจกผู้ผู้ร่วมพิธีคนละห้าดอกปักที่เครื่องเส้นไหว้ ขอเชิญท่านดรนิรัติศัยการจารึก ครอบครัวการจารึกก่อนนะครับปัก ที่เครื่องสังเวยครับท่านผู้ประพันธ์ ท่านผู้กำกับการแสดงและผู้แสดง
ค่ะ
ทุกท่าน
เชิญนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรวมถึงสื่อมวลชนแล้วก็นักแสดงนะคะแล้วก็ทีมงานมารับธูปคนละห้าดอกนะคะเพื่อขอพรให้ตัวท่านเองแล้วก็ครอบครัวนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นนะคะนำไปปักที่เครื่องบวงสรวงนะคะที่มีทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ขอเรียนเชิญที่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะกำลังจุดธูปนะคะ และแจกคนละห้าดอกนะคะ ใครมีความเชื่อว่าปัก หมูแล้วทุกอย่างจะหมูนะคะหรือว่า จะเป็นขนมถ้วยฟูนะคะเพื่อความเฟื่องฟูรุ่งเรืองนะคะก็ตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ ค่ะต้องเริ่มด้วยที่พี่ตั๊กนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ จากนั้นก็เป็ เป็น ผู้มีเกียรตินะคะนักแสดงสื่อมวลชนแล้วก็ทีมงานค่ะ
ครับครับเอาออกไปออกไปข้างหน้าก่อนครับออกไปข้างหน้าก่อน ขออนุญาตพระเดชพระคุณต้องเคารพนะครับ
ก็น้องแคทกับน้องฝ้ายนะคะ
เครื่องขยายมีไม้สายไหม ครับ ลุกขึ้นมารับธูปเลยนะครับปักได้เลยปักให้ตรงอย่าพลาดอย่าพินกัน นะครับอธิษฐานจิตให้ดีๆปักให้ตรง พระเดชพระคุณอาจารย์บอกว่ายังไงก็เท้าปันตาพญาร้อยเสนมีหูตาเยอะๆการบริหารงานจะได้ไม่ผิดพลาดแล้วก็กล้วยกล้วยหมูหมูจากเอ่อท่านดร สายนะครับกันจารึกบอกว่าให้ปักกล้วยกับหมูจะได้กล้วยกล้วยหมูหมู แล้วก็ของมงคลทั้งนั้นนะครับปักได้หมดนะครับเด็กครับ
ค่ะคุณพอนะคะคุณพอ เชิญจุดธูปด้วยนะคะคุณพอ ปักธูปค่ะคุณพอแล้วก็ ทีมงานอาท็อปนะคะ เรียนเชิญด้วยนะคะ ค่ะเชิญทุกท่านเลยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะของตัวท่านเองด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะเชิญทุกท่านเลยค่ะนักแสดงสื่อมวลชนนะคะทีมงานนะคะ ค่ะทีมงานแอคชั่นด้วยนะคะละครของเรานี่จะสนุกและใหญ่โตไม่ได้ค่ะขาดทีมงานแอคชั่นนะคะแล้วก็ น้องๆนักแสดง ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะคุณแม่คุณแม่ตายค่ะ ค่ะท่านใดที่ยังไม่ได้มาปักธูปนะคะเรียนเชิญเลยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ทุกท่านเลยนะคะทีมงานด้วยค่ะทีมงาน prop ทีมงานเสียงนะคะ ช่างภาพทีมเทคนิคนะคะ ค่ะผู้ช่วยพี่ตะนะคะทั้งหมดทั้งมวลเยอะ มากๆนะคะหลายท่านมาก ค่ะเชิญคุณก้อยเจ้านางด้วยนะคะที่สนับสนุนชุดสวยๆนะคะให้กับละครของเรานะคะ ค่ะ ระหว่างนี้นะคะก็ขออนุญาตแจ้งกำหนดการนะคะระหว่างที่ทุกๆท่านกำลัง ปักธูปที่เครื่องบวงสรวงนะคะเดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะมีการถ่ายภาพนะคะโดยทีมงานจะจัดเป็นลำดับดังนี้นะคะเริ่มต้นด้วยทีมนักแสดงแล้วก็ทีมกำกับนะคะจากนั้นถึงจะเป็นท่านผู้มีเกียรตินะคะมาร่วมถ่ายภาพกับนักแสดงนะคะที่ตรงหน้าประรำพิธีตรงนี้นะคะ และหลัง